ตอนนี้ผมไปอยู่ต่างประเทศนี่ผมเรียนเอ่อเกี่ยวกับไอออสคูพันก้ามา ไปเที่ยวที่ไอเยอรเยอรโกมาเป็นประเทศที่มีหิมะที่ตกเป็นเปียงๆของแต่ละสัดส่วน พอดีตอนนั้นอยู่กับเอ่อ daddy กับ mommy นี่เอ่อไปซ่อนทุกวันเลยนะ ไปซ่อนแล้วก็ไปใส่เบ็ดเบ็ดอยู่ฝรั่งเศสทุกวันเลย ไปซ่อนเอาอะไรนะเอาปลาซิวอ้าวกับแมงละงำนี่แหละ มามาอ่อมให้พวกพวกไอ้ daddy กับ mommy ได้กินกัน
ร้องเพลงให้พี่ฟังหน่อยกลับมาได้บ่
อ๋อให้ลองเพลงกลับมาได้บ่
เออ
บ่ไอ้น่ะกลับบ้านได้บ่ตอนเนี้ย
อ้ายกลับมา
เป็นหยังเขาบ่ฮัก
ก็บ่
เอ้ยเจ็บหลายเอาเดี๋ยวผมลองให้ฟังได้นะมอบไปผู้ใดมอบไปสาวทางไหนบ่
บ่เป็นผู้สาวครับ
ทางไอ้เดชอุดม
บ่
ทางไหน บุรีรัมย์
สกลนคร
ตะกรุดทุน
สกลนคร
โอ้สกลนครเอาเด้อครับเด้อฝากไปถึงสาวตะกลนครเด้อเถอะพอดีไอ้สาธิตแล้วกินฮอดครับผม เดี๋ยวผมสิลองเพลงนี้ให้ฟังนะครับ เด้อกลับมาได้บ่หัวใจอายคิดฮอดเจ้าอายหัวาน้องเศร้า ที่เฮ็ดให้เจ้าเสียใจ อย่าให้มาเลยลูกพี่
แจ๋ว
ฮะ
แจ๋ว
เกี่ยว
เรื่องให้มวนเลยเนาะ
ห่วยบ่ม่วนจั่งใดตั้งแต่อยู่อเมริกาผมฝึกร้องเพลงตลอดล่ะ
แจ๋ว
แจ๋วแจ๋วอะไรของแท้
เจ้า โอเคเอา
เป็นภาพบรรยากาศการเตรียมงานนะครับผมก่อนถ่ายทำอืม
นั่นละ
ออฟฟิศได้
แจ๋ว
แก้ว นึกว่าเป็นยกเดียวกลางไงเขา
One two three
กลับมาไอ้บอกไอ้ก็อยากอยู่คนเดียวชีวิตที่โดดเดี่ยวมันน้ำมันหัวใจ
ก็ต้องให้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นเล่นบ่ถือคีย์เล่นบ่ถือคีย์นักร้องร้องดีอยู่
อ๋อเอาเอา
เจ้า
เล่นเล่นไหมครับเล่นไหม
น้องอะน้องน้องอะน้องน้อง
มีศัพท์บ่ศัพท์ศัพท์แปล
น้องอายเพื่อนไหม
ร้องให้อ้ายพังแหน่ครับ
น้อง น้องไอ้ฟัง
น้องไอ้พัง
ครับร้องให้อ้ายพัง
โอ้เสียใจนะไอ้เสียใจน้ำเสียใจน้ำ
แม่นครับเสียใจนำเด้อครับผม
เป็นหนังมันเป็นหนัง
น้องไอ้ฟังนี้
น้องอ้ายพังครับ
น้องไอ้พัง
โอ้ย
ไอ้บอกเป็นน้องไอ้พังอย่าว่าดอกเว้ย
น้องพิงไอ้ฟังนี้
ลองเพลงไอ้พังให้ฟังเนี่ยบ่
เออ
ไม่อย่าว่าอีหลีบ่เป็นน้องเราอีหลีบ่เป็นน้องไอ้พังอีหลีบ่
อา
ดี
บ่อยู่ไสเดี๋ยวดูดม
อืม
เดี๋ยวดูลม
เด็ดอุดม
บ่
ดูลม
หวานเจี๊ยบ
มันเกี่ยวบ่
มันเยอะ
เป็นบ่เอ้ยแล้วเป็นพนักงานบริษัทบ่เนี่ยกูสิไล่แล้วออกมือแรกเลยเนี่ย
มีอะไรเอาออกนะ
ฮะ
อายุไหน
บ่
อืม ไอ้เนี่ยโรบอตอีสาน
ลงบริษัท
อ้าย
ที่มีเราสอง
ยังอีกกูพี่
ก็กันไหนดีโอ้ย
โอ้แต่รุ่นเลขกูกับบรุ่นครับวันนี้ ผ่านไป ผ่านไปสองผ่านไปสองปี ที่เธอลาหายจากข่าวยัง
ถ้าความรัก
อุ้ย
พ่อแม่เธอมาไปจาก
เจ็บยังเจ็บยัง
หยุดรักษาต้องทำจนบางความจนบังคับจิตใจ
เน่จากยัง
จะจน
เพลงนี้เป็นตาร้องยากเนาะ
เป็นคือพี่ปูคือเป็นตะเมื่อยๆเนาะเป็นตะเมื่อยเนาะ
ช่วงนี้เดินสายครับ
นะ
เดินสาย
บ่ได้นอนนี่
เดินสายลองคอนเสิร์ตบ่
บ่ได้นอนบ่ได้นอน
เดินสายกินเหล้าครับ
บ่ได้นอนไปเฮ็ดหยังคือบ่ได้นอน
บ่ได้นอน สาวน้อยสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อ๋ออิหยังนะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
อยู่บ้านกำลังเฮ็ดกำแพง
แม่นครับ
เดี๋ยวมาแต่ว่าดีใจดีใจทำไม
โอ้
เฮ็ดกำแพงบ่ดีใจโอ้
ย มันมันกล้วยเลย
เอาเอาไอ้เจ้าคือว่ากันไอ้เจ้าก็ได้ว่ากันลูกพี่อันน้องเนี่ยนี่น้องเนี่ยนี่ข่าวก็ว่า
พ่อแม่เธอพาไปขาย
เอาเจ็บยัง
เจ็บและช้ำเพราะความจนบังคับจิตใจ
ข้ามท่อนอันนี้เลยว่าเป็นท่อนท่อน
เอาเพลงเอาเพลงใหม่เดี๋ยวบอกไอ้
ผ่านผ่านชีวิตผ่านชีวิต เอาผ่าน
เราอาจสิบ่ถนัดเพลงเพื่อชีวิต
เออ
ก้องจ้องก้องจ่อง
เอาเอา
ลากตีได้เลย
เออผ่านชีวิตยังผ่านยังผ่าน
อะ
ผ่านผ่านยังก่อนเดี๋ยวผ่านยังผ่าน ผ่านชี
วันที่ต้มนกสวยและเพียงสิบห้าปี
ได้ ได้ยังได้ยัง
และได้พบกับความเกิน
คอนเสิร์ตหนึ่งน่าจะร้องเพลงเดียว
ครบพอดี
ขันส้ม พอพอดี จบชั่วโมงพอดี
แต่ไปเล่นงานเพชรนี่เขาอะไรลงความลองเพลงจบเพราะว่ามันกินเวลาพวกอื่น
ต้องมีอันแบบรีพอมาคูณสามเข้าไปอ่ะจังเลยดีพอดีเอาเพลงเอาเพลงอย่างที่มันบ่แม่นเพลงลูกทุ่งก็ได้ เอาเพลงพี่ไอ้มาเรียนนาได้บ่เออบ่เป็นหยัง
ไง
เออมาเรียนนาเด้อเพลงหยังคิดถึงเรือรัก เรือรักกระดาษ คืนสาดยังทั้งมายา
โลกีบางตาบางไหน
อ่อนไหว
เขาว่าจั่งซั้นล่ะ
เอาละมึงอะเอาละ
เพลง
เออ
เพลงเขาแต่งมาฮ้องยากโพดเนาะ